อ่ะเรามาดูตอน กระชังน้ำครับเอาลง เนี่ยครับยกสามคนก็ได้ครับผมเป็นคนถ่ายวิดีโอครับไม่เลยไม่ครบสี่
ไปนี่กระตุกแห้งๆว่าเสื้อแดงมาตกปลา
อ้าวน้องควายเรา เอาแม่มานี่นี่แม่ มาถ่ายเดี๋ยวพ่อจะเอาลง
จ้าเอกสร้างเหลงปลา
เอาเอา เนี่ยมาถ่ายเร็วไปลง เดี๋ยวหยุดก่อนก็ได้เดี๋ยวตัดต่อ